ลิเวอร์พูลทั้งใจ ย้อนความทรงจำหงส์คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพปี 2001 เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง @LINE @DNDB ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล 2023-2024 นอกจากลิเวอร์พูลกำลังจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเข้มข้นแล้ว เชื่อว่าแฟนหงส์แดงทุกคนต้องอยากให้ทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองให้ได้ด้วยเช่นกันอย่างแน่นอน เพราะนี่คือรายการเดียวที่เจอร์เก้น คล็อปป์เคยคุมทีมลิเวอร์พูลลงแข่ง แต่ยังไม่เคยคว้าแชมป์มาครองได้ หลังจากที่อกหักในนัดชิงเมื่อปี 2016 ที่แพ้เซบีย่า 3-1 สำหรับครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรถ้วยรองของยุโรป ต้องย้อนไปไกลถึง 23 ปีที่แล้ว หรือฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ตอนที่รายการนี้ยังใช้ชื่อว่ายูฟ่าคัพในซีซั่น 2000 ถึง 2001 ถือเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่น่าจดจำสำหรับลิเวอร์พูล เพราะนอกจากจะจบอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกแล้ว อีก 3 รายการที่เหลือไม่ว่าจะเป็นลีกคัพ FA คัพ และยูฟ่าคัพ เราคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งหมด เกมนัดชิงยูฟ่าคัพปี 2001 เตะกันที่สนามเวสต์ฟาเลนสตาดิโอนในเมืองดอร์ทมุนด์ประเทศเยอรมนี และคู่ต่อสู้ของเราในนัดชิงปีนั้นคือเดปอร์ติโบอาลาเบสจากสเปน เชลาอุลิเย่กุนซือของเราในตอนนั้นจาก 11 ตัวจริงในระบบ 4-4-2 มีซานเดอร์เวสเตเวลเป็นนายประตู กองหลังได้แก่มาคุสบับเบิล สเตฟานอองโช ซามี่ฮูเปีย และเจมี่คาราเกอร์ แผงมิดฟิลด์มีสตีเวนเจอราร์ดเป็นปีกขวา แดนนี่เมอร์ฟี่เป็นปีกซ้าย คู่กลางคือดิสมาฮามันและแกรี่แม็กอลิสเตอร์ ส่วนคู่กองหน้าเป็นไมเคิลโอเว่นจับคู่กับเอมิลเฮสกี ลิเวอร์พูลออกนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ 3 เมื่อแกรี่แม็กอลิสเตอร์เปิดฟรีคิกให้มาคุสบับเบิลมงเข้าไป ก็จะหนีห่างเป็น2-0 ในนาทีที่ 16 เมื่อไมเคิลโอเว่นพลิกบอลจ่ายทะลุช่องให้สตีเวนเจอราร์ดหลุดไปซัดเน้นๆ ซึ่งหลังจากนั้นอาราเบสตีไข่แตกไล่มาเป็น1-2 ในนาทีที่ 26 แต่แกรี่แม็กอลิสเตอร์ก็ซัดจุดโทษให้ลิเวอร์พูลนำห่างเป็น3-1 ในช่วงท้ายครึ่งแรก ช่วงต้นครึ่งหลังอาราเบสมาได้ 2 ประตูติดๆกัน จากฮาร์บี้โมเรโนทั้ง 2 ลูก ในนาทีที่ 47 และ 49 ทำให้ทีมจากสเปนตีเสมอเป็น3-3 แต่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ลงมาเป็นตัวสำรองยิงให้ทีมหงส์แดงขึ้นนำอีกครั้งเป็น4-3 ในนาทีที่ 72 ซึ่งนั่นควรจะเป็นประตูชัยในเวลาปกติได้อยู่แล้ว แต่นาทีที่ 88 อาราเบสมาตามตีเสมอได้อีกจากยอร์ดี้คัพ สกอร์จึงเสมอกัน4-4 ใน 90 นาที ต้องลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ ซึ่งมีกติกาโกลเด้นโกลถ้าหากใครทำประตูได้ก่อนในช่วงต่อเวลาจะเป็นฝ่ายชนะได้โดยทันที ซึ่งสุดท้ายลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปครองได้ โดยได้ประตูโกลเด้นโกลจากจังหวะที่แกรี่แม็กอลิสเตอร์เปิดฟรีคิกเข้าไปในเขตโทษ แล้วเดลฟี่เคลลี่มงสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองไปในนาทีที่ 116 ทำให้ทีมหงส์แดงคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพได้เป็นสมัยที่ 3 และเป็นครั้งสุดท้ายที่เราคว้าแชมป์รายการนี้ นับตั้งแต่ยูฟ่าเปลี่ยนชื่อรายการจากยูฟ่าคัพมาเป็นยูโรปาลีกตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา ลิเวอร์พูลเข้าชิงถ้วยนี้ได้แค่ครั้งเดียวในปี 2016 แล้วก็แพ้เซบีย่าไป 3-1 ซึ่งเป็นเกมที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องอกหักพลาดโอกาสคว้าแชมป์แรกตั้งแต่มาคุมลิเวอร์พูลปีแรกอย่างน่าเสียดาย แต่มันคงจะเป็นฉากจบของคล็อปป์ที่สมบูรณ์แบบมาก ถ้าเขาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้เป็นรายการสุดท้าย ก่อนจะอำลาตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลไปหลังจบฤดูกาลนี้ เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดๆชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง @line @dndb.